นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้ก็จะมาเทศ เกี่ยวกับเรื่อง อหิเปรตครับมาฟังครับว่าอหิเปรตคือเปรตอะไร พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเวฬุวันทรงปา ปาลบอหิเปรตตนหนึ่งตนหนึ่งตรัสธรรมเทศนานี้ว่าก็กรรมชั่วอันบุคคลทำแล้วยังไม่ได้ผล อหิเปรตนะครับในวันหนึ่งพระโมคคัลลานะลงมาจากภูเขาพิจกูฏด้วยคิดว่าเราจะเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ พระโมคคัลลานะ ท่านก็ไปบิณฑบาตพร้อมทั้งมีพระสงฆ์สองรูปติดตามไปด้วยระหว่างทางพระโมคคัลลานะท่านเห็นอหิเปรตตนหนึ่งพอเห็นแล้วท่านก็ยิ้ม พระสงฆ์สองรูปที่ติดตามมาด้วยเห็นดังนั้นจึงตรัสถาม กับพระโมคคัลลานะว่าท่านผู้มีอายุเพราะเหตุใดเล่าท่านจึงได้ยิ้ม พระโมคคัลลานะก็ตอบกลับไปว่า ท่านจงถามเราในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด เมื่อบิณฑบาตครั้งเสร็จแล้วกลับมาสู่สำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วพระสงฆ์สองรูปก็ขอให้พระโมคคัลลานะจงบอกเหตุผลที่ยิ้มเถิด พระโมคคัลลานะก็ได้เล่าว่าเราเห็นเปรตตนหนึ่งจึงได้ยิ้มแย้มรูปร่างของเปรตตนนั้นศีรษะเหมือนมนุษย์ลำตัวเหมือนงูเปรตนั้นเรียกว่า อหิเปรต อัตภาพของเปรตนั้นยาวหรือสูงยี่สิบห้าโยชน์หรือประมาณสี่ร้อยกิโล มีเปลวไฟเผาทั่วตัวในที่นั้นมีทั้งอหิเปรตกากะเปรตและเปรตทั่วไปอยู่ อัตภาพของกากากะเปรตก็เหมือนอัตภาพของอหิเปรตคือมียี่สิบห้าโยชน์แต่รูปร่างจะเป็นอีกาและเปรตที่ ต่ำกว่านั้นก็จะมีความสูงอยู่ที่ สามคาวุตก็คือสิบสองประมาณสิบสองกิโล พระโมคคัลลานะ ก็ทรงเมื่อทรง บิณฑบาต บิณฑบาตไปที่เมืองนั้นผ่านเขา ก็ได้ถาม ตรัสถามกับกากเปรตที่อยู่เขาพิจกูฏจึงตรัสถามบุพกรรมของเปรตนั้นอันนี้เป็นกากเปรตนะครับ ของอุปกรรมนะถามบุพกรรมของกากเปรตนั้นจึงกล่าวคาถาว่าลิ้นของเจ้ายาวประมาณห้าโยชน์ศีรษะของเจ้า ยาวประมาณเก้าโยชน์ กายของเจ้าสูงประมาณยี่สิบห้าโยชน์ เจ้าทำกรรมอะไรจึงทุกข์เช่นนี้ เปรตจึงกล่าวตอบกับพระโมคคัลลานะว่าท่านผู้เจริญในการในการก่อนนั้น ข้าพเจ้าเกิดเป็นอีกาเกาะอยู่ที่หลังคาของโรงฉัน เห็นโภชนะที่พระสงฆ์ฉันเสร็จแล้วในบาตรชาวบ้านกำลังนำไปล้างนำบาตรไปล้างเพื่อทำความสะอาด ข้าพเจ้าได้โฉบบิน ได้โฉบคาบกำข้าวสามคำ เป็นจำเต็มเต็มปากเป็นจำนวนสามครั้ง จากบาตรที่ชาวบ้านนั้นถืออยู่ กรรมเพียงเท่านี้บุพกรรมเป็นบุพกรรมของข้าพเจ้าทำให้ตายแล้วตกนรกและมาเกิดเป็นกากเปรตเสวยทุกข์อยู่ที่ภูเขาคิชฌกูฏ เมื่อพระโมคคัลลานะเล่ากากเปรตเสร็จแล้วภิกษุก็กล่าวว่าแต่เรื่องที่พระโมคคัลลานะกล่าวว่าเราเห็นอหิเปรตจึงได้ยิ้มแย้ม พระศาสดาทรงนั่งประทับอยู่ตรงนั้นก็เป็นพยานให้พระโมคคัลลานะและตรัสว่า พวกภิกษุทั้งหลาย พระโมคคัลลานะพูดความจริงเพราะเราก็เห็นเปรตนั้นในวันที่บรรลุสัมโพธิญาณเหมือนกันแต่พระองค์ไม่ได้ไม่ได้กล่าวบอกคนอื่นเพราะชนเหล่านั้นไม่เชื่อความนั้นพึงเป็นไปเพื่อสิ่งที่ไม่ใช่ประโยชน์แก่ชนเหล่านั้นก็คือ ที่เลือกไม่พูดเพราะคิดว่า ถ้าพูดออกไปเนี่ยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อันใดก็เลยเลือกที่จะไม่พูดเหมือนกับพระโมคคัลลานะนั่นแหละ เมื่อภิกษุทั้งหลายฟังแล้วจึงถามบุพกรรมของอหิเปรตนั้นว่าทำไมถึงได้เป็นเช่นนั้นที่มี ที่มีกายสูงใหญ่มีลำตัวเป็นมีลำตัวเป็นงูคอเป็นมนุษย์นั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสให้ฟังว่าเมื่ออดีตกาล มีพวกชาวบ้านอาศัยอยู่ที่กรุงพาราณสี สร้างบรรณศาลาไว้ให้พระพระพุทธเจ้าใกล้ฝั่งแม่น้ำ ชาวเมืองก็จะคอยทำนุบำรุงปฏิบัติพระพุทธเจ้าเป็นเวลาทั้งเช้าทั้งเย็นเมื่อชาวบ้าน พาราณสีคนหนึ่ง เวลามาที่ศาลาที่พระพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่นี้จะต้องเดินผ่านท้องนาทำให้เหยียบย่ำที่นาพัง ถึงชาวนาจะห้ามแต่เพียงใดหรือขอร้องแต่เพียงใดชาวบ้านท่านนั้นก็ไม่หยุดเดินและยังคงเหยียบย่ำที่นาของเขาต่อไป จึงรำพึงรำพันว่าหากไม่มีศาลาของพระพุทธเจ้านั้นชาวบ้านคนนั้นคงจะไม่เดินเหยียบผ่านที่นาของเราให้เสียพัง ในการพระพุทธเจ้าเข้าไปบิณฑบาตในเมืองกรุงพาราณสี ชาวนาคนนั้นก็เข้าไปทำลายข้าวของในศาลา และทำการเผาบรรณศาลาของพระพุทธเจ้านั้นเสีย เมื่อชาวบ้านที่มาคอยทำนุบำรุงปฏิบัติมาปฏิบัติพระพุทธเจ้า ผ่านมาเห็นศาลานั้นไหม้จึงกล่าวกันขึ้นว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราไปณที่ไหนหนอแล ชาวนาที่เป็นคนเผาศาลานั้นก็อยู่ณบริเวณนั้น จึงกล่าวกับพวกผู้ปฏิบัติผู้คอยทำนุทำนุบำรุงว่า ข้านี่แหละเป็นคนเผา เป็นคนเผาบรรณศาลาของพระผู้เป็นเจ้า เมื่อได้ฟังดังนั้น พวกชาวพวกชาวบ้านก็เกิดความโกรธ และสั่งให้จับชายคนนี้ ไปทำโทษและฆ่าเสีย ชาวนาผู้นั้นที่ได้ทำลายบรรณศาลาของพระผู้เป็นเจ้า ได้ไปตกนรก ตราบเท่าที่แผ่นดิน หนาขึ้น หนึ่งโยชน์หรือแผ่นดินหนาขึ้นสิบหกกิโล จึงจึงได้มาเกิดเป็นอหิเปรตที่เขาคิชฌกูฏเพื่อใช้กรรมที่เหลือต่อ พระศาสดาครั้นตรัสบุรุษกรรมของอาหิเปรตนั้นแล้ว จึงตรัสกับภิกษุทั้งหลาย ด้วยธรรมว่า ก็กรรมชั่วอันบุคคลทำแล้วยังไม่ให้ผลเหมือนน้ำนมที่รีดในขณะนั้นยังไม่แปรไปฉะนั้น บาปกรรมย่อมตามเผาคนพาล เหมือนไฟไหม้อันเถ้ากลบไว้ฉะนั้น นะครับ เราจะมาขยายความคำนี้ให้ฟังครับ น้ำนมที่รีดในขณะนั้นหมายความว่าอย่างไร น้ำนมที่รีดในขณะนั้นหมายถึงการที่ น้ำนมเนี่ยรีดออกมาเป็นนมของอะไรก็ได้ เอาไปฉันไปดื่มแล้ว เราก็ไม่ได้เจริญเติบโตในเวลานั้นเลย เปรียบเสมือนการทำการทำกรรมชั่ว การทำกรรมชั่วนั้นอาจจะไม่ได้ส่งผลในณเวลานั้น หรือตอนยังมีชีวิตอยู่ บาปกรรมย่อมตามเผาคนพาลเหมือนไฟอัน เถ้ากบไว้ฉะนั้น ไฟอันเถ้ากบไว้ฉะนั้นก็หมายถึงเหมือนขี้เถ้าที่กบอยู่บนไฟ แม้ว่าขี้เถ้าจะกบอยู่บนไฟที่มันร้อนเพียงใด เมื่อเราเขี่ยขี้เถ้าออกไฟนั้นก็ยังร้อนเช่นเดิมไม่ได้ทำให้ไฟดับไปเปรียบเสมือนการที่เราทำบาปไปแล้วต่อให้เรา จะ ปกปิดแต่เพียงใดหรือไม่รู้สึกผิดแต่เพียงใด แต่ว่ากรรมนั้นน่ะจะมาเกิดกับเราแต่ภายหลังแน่นอนไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือในชาติต่อไปเปรียบเสมือนกับเปรตสองตนนี้ ครับธรรมในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสาธุ ฟังเข้าใจไหมครับแม่ชี
เข้าใจ
พอเข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจค่ะ
หรือ
ดีค่ะวันเนี้ยวันนี้ดีกว่าทุกวัน
ถ้า พูดเร็วหรือพูดตะกุกตะกักไงก็ บอกได้นะครับจะได้ปรับปรุงแก้ไข
โอ้ยแค่นี้ก็ดีแล้วค่ะพี่
พรุ่งนี้อีกเรื่องบอกเลยเอาเรื่องอะไร
ทุกวันทุกวันยาว
ไม่วันนี้ไม่เขินเพราะว่าพระอาจารย์ไม่ได้มามาอยู่ด้วยวันนี้หลวงพี่ก็เลยดีกว่าทุกวัน
ๆอ๋อ นี้เตรียมตัวมาดีครับ
โอ้เทปเยอะละ
อืม